ดวงตำราจีนตามปีนักษัตร ประจำเดือน 7 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 7 สิงหาคม ถึงวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2564 คนเกิดปีจอ เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดปีจอ เข้าเดือนนี้ถือได้ว่าผ่านพ้นช่วงมรสุม เนื่องจากเรือนราศีได้เคลื่อนเข้าสู่เขตแดนที่เป็นพันธมิตร ซึ่งคอยเกื้อหนุนส่งเสริม ถนนชีวิตของคุณจึงพลิกกลับมาจากขรุขระมาเป็นราบรื่น การงานรวมถึงธุรกิจการค้าพบพลังอุปถัมภ์ ดังนั้นมีสิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือหากตัดสินใจดำเนินการงานใด ควรเร่งลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เห็นผลเป็นรูปเป็นร่างโดยเร็ว หากพบปัญหาต้องรีบหาสาเหตุ และเร่งสกัดที่ต้นทาง อย่าปล่อยลากยาว หรือปล่อยเวลาทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ เพราะหากเดือนนี้คุณตัดสินใจช้า หรือลงมือทำทีหลัง ผู้อื่นจะคว้าโอกาสดีไปแทนค่ะ สำหรับด้านการเงิน เดือนนี้อุดมสมบูรณ์ กระแสเงินสดรับจะไหลเข้าไม่ขาดสาย อีกทั้งช่วงกลางเดือน คุณจะมีโชคมีลาภ สามารถลงทุนในหวย หุ้น หรือเสี่ยงโชคเก็งกำไรวัดดวงได้ ขอเพียงอย่ามือหนัก ก็จะมีตัวเลขรับในบัญชีไหลเข้ามาสมทบให้ชื่นใจ ส่วนการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ เดือนนี้มีทิศทางที่สดใสรุ่งเรือง ขอให้กล้าลงทุน ผลตอบแทนที่กลับมาจะคุ้มค่ากับที่ลงไป ระยะนี้เรื่องญาติมิตรเพื่อนฝูงจะให้โชค คุณจะมีโอกาสพบมิตรแท้ที่ช่วยชี้ช่องการลงทุน หรือเป็นหุ้นส่วนที่ดี ดังนั้นควรกล้าที่จะลงทุนตามเป้าหมายที่วางไว้ โอกาสความสำเร็จรอคุณอยู่ตรงหน้าค่ะ ดวงครอบครัวได้รับพลังมงคลอุปถัมภ์มาเยือน ในบ้านของคุณจะมีโอกาสจัดงานมงคล หรืออาจมีสมาชิกใหม่เพิ่ม ส่วนสัมพันธ์รัก เบ่งบาน หวานชื่น คู่ครองคนรัก เอาใจใส่ ว่าอย่างไรแทบจะว่าตามกัน จึงขอให้คุณถนอมรักษาความสัมพันธ์อันดีนี้ให้ยาวนานนะคะ ด้านสุขภาพล้วนแข็งแรงดี เพราะไม่มีเรื่องให้เครียดหรือทุกข์ใจ แต่อย่างไรก็ตาม หากคุณดื่มสุราของมึนเมา ก็ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยวดยานพาหนะ ขณะเดินทางสัญจร ก็ต้องระวังอุบัติเหตุค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีจอในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 วันที่ 27 และวันที่ 31 สิงหาคม วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 12 และวันที่ 24 สิงหาคม วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 13 และวันที่ 25 สิงหาคม วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 16 วันที่ 18 วันที่ 28 และวันที่ 30 สิงหาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ